ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่พักนะคะ ตอนแรกนั่งแท็กซี่มาจากโรงแรม สรุป ปักหมุดผิด ต้องข้ามมาอีกซอยหนึ่ง แดดแรงมาก อันนี้ห้องนั่งเล่นนะคะ มาถึงก็ยังไม่ค่อยได้จัดอะไรมาก ดูดิบรรยากาศดีมาก <laughs> บ้านเขาบรรยากาศดีมากอะ มีที่ทานข้าวด้วย
ห้องครัว ห้องครัว ห้องน้ำ ห้องนอน
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลัง จะเดินไปทานข้าว
เรากำ
เย็น
ลังจะไปกิน ร้าน Big Easy นะคะ แถวเชลซีที่พักก็อยู่แถวนี้แหละเนี่ย บริเวณโดยรอบนี้ เดี๋ยวเราจะไปดู ว่าอร่อยไหมเพราะเห็นในรูปคือแบบดีมากใกล้ๆนี่แหละเดินไปเนาะ
อุ๊ยอุ๊ย ใช่เขามี lobster ด้วย
lobster มี rib
เมื่อวานนี้เราก็กิน lobster วันนี้เราก็อาจจะ
มีเบอร์เกอร์มีมากกว่านั้นเมื่อวานเนี้ย เบอร์เกอร์ lobster ใช่ไหม
อืม
จะมีแค่เบอร์เกอร์กับ lobster อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็อร่อยอร่อย
วันนี้จะมีเนื้อด้วย
แต่อันเนี้ยแบบว่า
ดูดิ
มีเนื้อมีซี่โครงอะไรอย่างเงี้ยเออทุกคน
ถึงถนนใหญ่แล้ว ว้าว
อยู่ตรงไหนป๊อป
ไหมอะ ต้องไปอีกปกติหรือเปล่า
บอกตรงว่ากลัว โควิดอยู่นะ
อืม
คือแบบ
เออทั้งวันอ่ะเราใส่มาแล้ว แต่อันเนี้ยเราจะเดินไปกินข้าวหน้าปากซอยเฉยๆก็เลย
ใกล้ๆ
เออไม่ใส่ก็ได้มั้ง
แต่อยู่เนี่ยเขาไม่ใส่กัน
เห็นไหมเดินมายังไม่ได้ เดินสวนใครเลย ไม่ค่อย ภาพแพนมากเลย
ย่านนี้ก็จะสงบหน่อยเนาะ แตกต่างจากย่านตรงแบบพวก
ในเมืองเนาะ
เมแฟร์ แมรี่อะไรอะไรโทนอะไร
อืม จะจัดร้านอาหาร
ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ร้าน
Chicken tenders
Big Easy แล้ว
Big Easy
คือแบบ
with brisket,
ดีมาก
smoked
น่าตื่นเต้น
ก็
brisket,
มากเลยนะทุกคน
with
เออ
มันแบบ อาหารดูดีมาก
some roasted mushrooms and a milkshake.
บรรยากาศ แค่นะคะร้าน ข้างบนคนเยอะมาก อันนี้เราอยู่ชั้น2มาดูกัน ดูเมนู ก็ค่อนข้างมืดนิดนึง แต่ข้างบนอ่ะคนเยอะมาก
Oh, and truffle chips.
อันนี้ก็เป็น Voodoo Chicken Wing นะคะ ก็จะเป็นน่องปีกไก่แบบเผ็ดๆ อันนี้ก็จะเป็น calamari ก็คือสไตล์อะไรวะไม่เห็นอะไรเลยนะ
สไตล์อะไรนะ
อันนี้จะเป็นแบบ squid อะปลาหมึกทอด อันนี้ก็จะเป็น calamari อ้าวอันนั้นไก่เออเอองง
ไก่ลามาลี
<laughs> อันนี้ปลาหมึกทอด อันนี้chicken wing. Let's eat, guy.
Tenders, not wing.
เป็นไง นัว
Well, I
You
inside
wow,
the slowly
such big one.
Yeah, I thought. Yeah, okay,
อันนี้เบอร์เกอร์ อะไรอะเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์อะไรวะ
เฮ้ย
โยเกิร์ต
อันนี้อะไรอะ smoke burger ปุ๋ยของปุ๋ยอะไร
สเต็ก
สเต็กอะไรอะสเต็กอะไรโอ้ยสเต็กอะไร
สเต็กเล็ก rib
สเต็ก What is it?
Brisket.
Brisket นะคะ ไม่รู้คืออะไร อันนี้ ribs นะคะซี่โครง
Brisket is like a really slow cooked part.
Every time I see your eyes, no matter how out and I
You know they think my name's John.
It all went wrong till they came to Big Easy. And then enjoyed themselves and celebrating their birthday with their friends and family. Bobby Joe. Oh, happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to Bobby and John. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
You can get my name right.
Happy birthday to you. Happy birthday to Tom and Johnny. Happy birthday to you.
นี่นะคะก็จะพาทัวร์ว่าเขามีอะไรบ้าง มีให้เราบ้าง
นี่ก็จะมี
ว้าวมีแบบ
เครื่องปรุง
ที่แบบที่ทำอาหาร อันนี้เขาให้เราใช้ได้เลยปะ
ใช้ได้หมดเลยในบ้าน
อ๋อแต่ถ้าไหนใช้ไม่ได้เขาก็จะเขียนบอกใช่ปะ
ใช่เขาก็แค่บอกห้องนั้นใช้ไม่ได้ของเจ้าของ
อ๋อ
เขาก็เตรียมให้เราใช้นั่นแหละ
อ๋ออันนี้เปิดอันนี้ก็อ๋อมีเครื่องกาแฟ
กาแฟ เพราะมันมีเครื่องทำกาแฟตรงนี้
นี่ไง ขนมปังเราก็ซื้อมา
อันนี้ก็เป็น
เอออันนี้เป็น
oven นะคะ พวกเตาเตาใช้ไม่เป็นหรอกก็
อันนี้ ก็จะมีไมโครเวฟตรงนี้ให้ด้วยสะดวกเวอร์เฮ้ยชุดจานน่ารัก
จาน
ไม่กล้าใช้เลยอ่ะ
ฝั่งนี้ก็มี พวกนี้เออ
อ๋อเออน่ารักดี ตอนนี้เราก็กำลังจะซักผ้านะคะเพิ่งมาได้2 วัน
แต่ซักผ้าก็จะเต็มแล้ว
พกถุงมาด้วย อ่า
เฮ้ย มันใส่ไว้ตรงไหนอ่ะหน่อยเดี๋ยว
ก็เอามีดกรรไกร
ชี้เป็นเอ้ยข้างบนเห็นไหมมันจะมี
<laughs> ที่ของพี่ปอก็อุ๊ปส์ นี่แก้วของพี่ปอก็เต็มแล้ว
อืม
นี้ห้องครัวค่ะ อันนี้
มันอยู่10 วัน
พี่ปอเจอมาก็คือแบบ เป็นทั้งแอลกอฮอล์แล้วก็เป็นมอยเจอไรเซอร์ ในตัว
ประหยัดปากเหี่ยว
work มาก
ครับ
คลิปนี้จะออกอีก2 เดือน
เออ
ไหนขอดูที่เราซื้อ
เยอะไหมเนี่ยแต่น่าจะเยอะอยู่เลย ใส่หมดซองเลยถ้าหมดก็ไปโยนซื้อ
อันนี้เป็นพุดดิ้งอ่ะ อันนี้โค้ก นี่เป็นพุดดิ้ง
แล้วไงต่อ
อันนี้เป็นอาหารเมื่อวานนี้ที่กินไม่หมดนะคะ
ต้องรู้ไหม ที่อยู่คอนโด
อันนี้ชอบมาก อ่ะ ยังไม่เจอข้างหน้าอีก
Easy Care เหรอ Mix Load
Innocent ไซส์ใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าไซส์เล็กไม่มี <laughs> อันนี้อร่อยมาก
ชั่วโมง
รอบที่แล้วแบบลงจากเครื่องมาก็หยิบเพราะหน้าตาน่ารัก หลังจากนั้นมาก็กินทุกวันเลย รสนี้ดี
3 นาที
เขากินแล้วเขาจะเป็นเหมือน
3 ชั่วโมง
มีเนื้อด้วยอะวันไหนไม่กินผักก็อันนี้แหละ <laughs> อันนี้ซื้อไข่มานะ
เช็ค น่าจะ drum clean หรือเปล่าหรือว่า
บัตเตอร์
18 นาที เอาอะไรมาสะอาด
นี่เอาไว้ทำอาหาร ซื้อมาตุนไว้ อันนี้กุ้งปรุงรสแล้ว ปึ๊บนี่ ปรุงรสแล้วพร้อมทานนะคะ
ซุปเปอร์ควิก
หมดแล้ว
ข้างล่างก็จะเป็นพี่ว่าน่าจะเป็นแบบ
โซนที่ให้นั่งปะ
เออหลังบ้านเขาแหละ เพราะหลังนี้มันมีหลายห้องมาก
อยู่ชั้นบนสุด แต่มีครบทุกห้องเลย